จังหวัดตรังนำร่องจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดครั้งละ ยี่สิบ ปี สู่การเป็นเมืองเติบโตบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัดนำร่องในการจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดครั้งละ ยี่สิบ ปี และได้ดำเนินการผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน พร้อมกำหนดแนวทางการพัฒนาจังหวัดตรัง ห้า ด้าน ทั้งด้านการยกระดับการท่องเที่ยวและบริการมูลค่าสูง ด้านการพัฒนาสังคมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ด้านเกษตรและอุตสาหกรรมมูลค่าสูง ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และด้านการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อาหารเมืองตรัง ทั้งนี้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่จะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาจังหวัดตรัง สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ อันจะส่งผลให้จังหวัดตรัง กลายเป็นเมืองเติบโตบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดตรังที่กำหนดไว้ต่อไป ยยศพรนะคะไกรศรี สวทตรังรายงาน